หลังจากมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจมา สี่ วันนะครับ เช้านี้ช่วง สิบนาฬิกาก็มีการลงมตินั่นเองนะครับว่าจะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีก
ค่ะ ค่ะ
ห้า ท่าน ผลออกมาตามคาดนะครับ ก็คือทุกท่านเนี่ยผ่านฉลุย ท่านนายกเองก็บอกว่าขอบคุณนะครับ แล้วก็พอใจกับคะแนนที่ได้รับนะครับ แต่ก็ต้องมีการปรับตัวเหมือนกันเข้าหาสสมากขึ้นนับแต่นี้ต่อไปครับ วันนี้ครับที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ภายหลังผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจมา สี่ วันนะครับ ผลคะแนนปรากฏว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก ห้า คนได้รับความไว้วางใจจากสสได้ทำหน้าที่ต่อไปครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับคะแนนไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสี่ ต่อ สองร้อยแปด เสียงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยหกสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เสียง นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสาม ต่อ สองร้อยเอ็ด เสียง นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยหกสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เสียง นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับความไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง และนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้รับความไว้วางใจ สองร้อยหกสิบเจ็ด ต่อ สองร้อยสอง เสียงครับ ท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าก็พอใจกับคะแนนที่ได้รับ และไม่ได้มองว่าคะแนนที่ได้เนี่ยมันจะมากหรือน้อย เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือได้รับความไว้วางใจจากสส ซึ่งหลังจากนี้จะเดินหน้าทำงานต่อไป ยอมรับว่าหลังจากนี้ต้องปรับตัวเข้าหาสสมากขึ้น ส่วนจะถึงขั้นต้องจัดกิจกรรมพบปะสสหรือไม่นั้น ต้องพิจารณาอีกที เนื่องจากตนเองไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
พอใจไม่ใช่ว่ามากหรือน้อยกว่าใครไม่ได้สนใจ ก็จะได้ได้ไปทำงานต่อให้มันเรียบร้อยนะหลายเรื่องที่เรา
เป็นไปตามคาดหมายไหมคะ
บวยเหรอ
มันมีนัยยะอะไรไหมคะท่าน
ไม่รู้รู้เรื่องพรรคอื่นด้วย
ต้องคุยเรื่องกับสสมากขึ้นไหมคะ อะไรอย่างไรไหมคะ
คือก็ต้องพบปะเขาหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามันอยากพบเราแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
ไม่ได้พูดเรื่องเรื่องผลประโยชน์ผลประโยชน์
อ๋อ
ผมทำในสิ่งที่มันถูกต้องให้เขาอยู่แล้ว
ค่ะ
สสทุกคนน่ะมีสิทธิ์ทำทั้งหมด
จะต้องมีการจัดกิจกรรมพบสสประจำสัปดาห์ประจำเดือนอะไรไหมคะ
ก็ดูก่อนว่าคบได้ไหม
อืม
เพราะผมไม่ได้เป็นสมาชิกเขานี่
ขณะที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับคะแนนไว้วางใจมากที่สุดนะครับนี่ก็เนื้อหอมสื่อก็มาสัมภาษณ์เลยนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ทราบว่าคะแนนที่ได้เนี่ยมาจากส่วนใดบ้างแต่ผลคะแนนที่ออกมาสะท้อนให้เห็นถึงความเหนียวแน่นของรัฐบาลขณะเดียวกันก็เห็นว่าตอนนี้ยังไม่ควรมีการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ควรเดินหน้าแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก่อนครับ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวขอบคุณทุกเสียงทั้งผู้ที่ยกมือไว้วางใจและไม่ไว้วางใจโดยจะนำสิ่งที่สมาชิกได้อภิปรายมาปรับปรุงแก้ไขการทำงานต่อไปพร้อมขออย่าคิดเรื่องผลคะแนนว่าได้รับมากหรือว่าน้อยมองว่าทุกคนได้รับคะแนนใกล้เคียงกันและเป็นเอกสิทธิ์ในการลงคะแนนของสสแต่ละท่านครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ